Hello ได้เวลากลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Nomy's Review เอาล่ะ มาเจอกันแบบนี้แน่นอนวันนี้ต้องมีของมา review อีกเช่นเคยนะสำหรับของที่โนมี่จะนำมา review กันให้ดูในวันนี้เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นไอเทมสำหรับดวงตานะเขาเรียกว่าดวงตาเนี่ยเป็นหน้าต่างของหัวใจแน่นอนว่าเวลาที่เราเนี่ยแบบใช้เครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยนะเวลาแต่งแบบแต่งหน้านิดนึงบางทีเราเราก็อยากจะได้ลุคที่เป็นแบบว่าแบบเสริมให้ดวงตาดูมีเสน่ห์มากขึ้นนะโดยเฉพาะตอนนี้ก็คือแบบว่าเขาเรียกว่าการแต่งตาเนี่ยก็สามารถแต่งได้ทุกเพศเลยนะจริงๆมันก็ไม่ได้จำกัดว่าแบบจะต้องแบบว่าเฉพาะแบบเพศใดเพศหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะตอนนี้ก็คือแบบว่าการเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรมิติให้ดวงตาเราเนี่ยดูมีแบบดูมีมิติดูมีอะไรที่ที่แบบมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่โนมิจะนำมา review ให้ดูวันนี้ก็คือสิ่งนี้เลยนะครับนี่คือ Laura Mercier เอ่อเป็นตัวของ Caviar Stick Eye Color นั่นเองตัวนี้จะเป็น Eye Stick นะสำหรับตกแต่งดวงตานั่นเองนะจะเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบว่าเหมือนเป็น Eye Shadow นะคล้ายๆ Eye Shadow นะแต่ว่าเป็นชนิดที่สามารถแบบเขียนไปกับตาเราได้แบบง่ายๆเลยนะโดยเฉพาะคนที่มีเวลาน้อยเนี่ยในการแบบแต่งหน้าเนี่ยตัวนี้เรียกว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะตัวนี้เป็นสี Au Natural นะไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่าเนาะ A U Natural ตัวนี้นะตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นเฉดสีแบบกลางๆนะสำหรับใครที่อยากแต่งแบบว่าดูแบบไม่ได้จัดจ้านเกินไปเนี่ยแนะนำว่าสีนี้ใช้ได้หรือว่าจะนำมา blend หลายๆสีก็ได้นะจะบอกว่ารุ่นนี้จะมีทั้งตัวที่เป็นเนื้อเนื้อที่ค่อนข้างกลืนไปกับผิวแล้วก็เป็นเนื้อที่เป็น shimmer ด้วยนะสำหรับใครที่อยากแต่งหน้าในหลายๆลุคนะก็สามารถนำตัวของ stick ตัวนี้มา blend หลายๆสีได้แต่วันนี้ที่หยิบมา review ให้ดูก็คือจะเป็นสีตัว Au Natural แค่แท่งเดียวเท่านั้นนะครับตอนนี้เป็นขนาดเอ่อเป็น travel size ด้วยนะตัวนี้ก็คือเป็นแบบพกพาใช้ง่ายแล้วก็จริงๆมันมีขนาดที่เป็นไซส์แบบไซส์ปกติอยู่นะแต่วันนี้หยิบตัวของแบบขนาดพกพามาให้ดูก่อนละกันเนาะจะได้รู้ว่าใช้ดีหรือว่าไม่ดียังไงนะเอาล่ะเดี๋ยวไม่รอช้าจะแกะให้ดูข้างในเลยดีกว่าเนาะจะบอกว่านี่เป็นแบบแกะแกะกล่องครั้งแรกเช่นเดียวกันนะจะบอกว่านางมาเป็นแบบแท่งเล็กแบบนี้แต่เห็นแท่งเล็กแบบนี้จะบอกว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะจ๊ะอ่าเดี๋ยวจะลองแกะให้ดูข้างในกันเลยดีกว่าเนาะจริงๆตอนนี้ก็เป็นแบบแท่งแบบใช้ง่ายๆมากเลยนะอ่าแกะมาข้างในก็จะเป็นตัวของสติ๊กแบบนี้นะเดี๋ยวจะลองทาไปกับหลังหลังมือให้ดูก่อนดีกว่าเนาะจะได้รู้ว่าสีแบบประมาณไหนนะอ่ะเดี๋ยวลองจะบอกว่าสีสวยมากเลยนะอ่ะไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่านะเนี่ยทา อันนี้จะสีค่อนข้างแบบ ค่อนข้างกลืนไปกับผิวเราได้ง่ายทีเดียวนะ จะบอกว่า ขอ ขอ drop ไฟมาหน่อยนิดนึง <laughs> กลัวจะเห็นไม่ชัดอ่ะ นี่นะสีก็จะประมาณนี้นะ เวลาเราทาไปกับตาเนี่ย มันก็จะ ให้สีที่ออกดูแบบสีกะปิกะปิหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เรียกว่าทาแล้วดูแบบว่าเป็นมันดูแบบ ไม่ไม่จัดจ้านจนเกินไปนะสำหรับคนที่ที่จะแต่งเนี่ยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวลองหลังมือหลังมือให้ดูอย่างนี้ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวจะมาลองแต่งที่หน้าเลยดีกว่าวันนี้ต้องต้องบอกว่าหน้าพร้อมมาก <laughs> หน้าฉันพร้อมแต่งมากๆเลยนะเอาล่ะ เดี๋ยวขอ เลื่อนกันมาใกล้ๆนิดนึง อย่าเพิ่งตกใจหน้ากันนะ อ่า เดี๋ยวจะลองแต่งกับตาดู จะบอกว่าเป็นคนที่ไม่ค่อย <laughs> ได้ทำอะไรกับ ตาตัวเองเท่าไหร่นะ จะบอกว่าเนี่ยเป็นเป็นแบบ เรียกว่าเป็นครั้งแรกๆเลยด้วยซ้ำนะที่ลองแต่งตา แต่ว่าเดี๋ยวจะลองใช้เอ่อ eye stick ตัวเนี้ยเขียนตาให้ดูก่อนนะว่าแบบแต่งออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า มีความสั่นนะพูดจริงๆ อันนี้จะลองไปที่เปลือกตา อาจจะลงน้ำหนักแบบเบาๆได้นะครับ ตรงนี้เวลาเราลง ลงไปกับตาเราแล้วเนี่ย อ่า คือดูอย่างเงี้ยมันอาจจะดูแบบไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะ แต่ว่า เดี๋ยวจะลองเกลี่ยดู เดี๋ยวจะใช้แปรง แปรงเกลี่ย ให้ดูอีกทีนะครับว่าแบบ สามารถใช้แปรงจริงๆสามารถใช้แปรงที่ใหญ่กว่านี้ได้นะ แต่วันนี้น้องมี่จะแบบหยิบแปรง ไซส์นี้ให้ดูก่อนละกันเนาะ อ่า นี่นะ คือมันด้วยความที่สีมันดูเป็นแบบ natural อ่ะ พอเวลาเราทาไปอ่ะ มันจะดูไม่ อาจจะดูแบบไม่ค่อยไม่ค่อยแบบชัดเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่เหมาะกับเวลาเลยที่เราแต่งไปแบบ everyday look นะ หรือว่าผู้ชายที่แบบว่าอยากลอง ใช้ eye stick ดูแล้วกลัวว่าสีมันจะดูแบบ สีมันจะดูจัดจ้านไปอาจจะบอกว่าตัวนี้ อ่า ก็เหมาะมากๆ อันนี้เดี๋ยวให้ดูเนาะ ทาแล้วนะ จริงๆฉันทาแล้วนะ <laughs> แต่ว่าดูอย่างเงี้ยมันอาจจะดูแบบ เอ๊ะ เหมือนไม่ทาหรือเปล่าอะไรเงี้ย อ่า เดี๋ยวจะลอง แต้ม แต้มไปกับที่ ตาด้านล่างดูนะ อันนี้อาจจะลองแบบ ใช้ตัวพู่กันแบบว่า อันนี้ได้นะ หรือใครที่อยากเขียนให้มันดูมีมิติสามารถแบบเขียนให้มันออกออกออกเลยแบบ เลยเปลือกตาเรามานิดๆหน่อยๆได้นะ แต่ว่าฉันเน้นลงเบาๆแล้วกัน ลงแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ คือพูดง่ายๆจริงๆอ่ะสีเนี้ยเขา ถ้าเวลาคนที่ใช้อ่ะเขาจะใช้ลงแบบว่า เหมือนลองแบบ เป็นเป็น base ไปก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาสีอื่นแต่ว่าพอเราทาอย่างเงี้ยมันอาจจะดูแบบว่า เอ๊ะดูเหมือนดูดูเหมือนไม่ค่อยทาไม่ค่อยติดนะแต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าสังเกตดูที่เปลือกตาเนี่ยมันก็จะดูมีมีเฉดขึ้นนะอ่ะเดี๋ยวจะลองดูอีกข้างนึงแล้วกันนะครับ จะบอกว่าปัญหาเนี่ยเราเป็นคนที่แบบ คือลืมตาข้างเนี้ยแล้วปิดปิดข้างอีกข้างหนึ่ง <laughs> แต่ว่าอันเนี้ย เนี่ย คืออาจจะเป็นที่ไฟอ่ะไฟมันอาจจะสว่างไปนิดนึงเนาะแต่จริงๆอะสีมันชัดอยู่นะ ผมไม่ไป อ่า นี่นะเราลงน้ำหนัก เราลงน้ำหนักไปที่ เอ่อบริเวณ หัวหัวนิดนึงแล้วก็ใช้แปรงเกลี่ยเช่นเคยนะครับ ก็คือจะได้ลุคเปลือกตาที่ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ ดูไม่จัดจ้านเกินไปอะไรอย่างเงี้ย อ่า อุ๊ย สวยอยู่นะ สวยอยู่สวยอยู่คือไม่สวยไม่ใช่ <laughs> สวยสวยอ่าเดี๋ยวลอง คือปกติอะโนมี่อะ จะใช้เคยใช้ตัวที่เป็น bronzer อะแล้วเราลองแบบเอามา blend กับเปลือกตาเล่นๆเนาะแต่อันนั้นอะมันจะเป็นเหมือนเป็นเนื้อเนื้อเหมือนเนื้อแป้งอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นมันจะเป็นความเป็น stick เป็นเนื้อครีมๆหน่อยเพราะฉะนั้นมันก็จะติดติดกับตาเราได้ดีทีเดียวนะ อ่าประมาณนี้นะเสร็จแล้ว อ่ะเดี๋ยวหลับตาให้ดู ก็จะได้ประมาณนี้เนาะเป็นลุคแบบ เปลือกตาแบบ natural หน่อยๆนะตัวนี้ก็ เรียกว่าสามารถแต่งได้แบบทุกวัน everyday look สามารถไปทำงานได้หรือว่าผู้ชายถ้าอยากจะลองแต่งอะไรอย่างเงี้ยแนะนำว่าสีเนี้ยจะโอเคที่สุดนะเพราะว่าเท่าเท่าเท่าที่ไปลองเฉดอื่นนะจะมีความแบบ shimmer shimmer หน่อยแต่ว่าตัวเนี้ยจะให้ลุคที่ดูเป็นธรรมชาติหรือใครที่อยากได้ลุคแบบเกาหลีเกาหลีเคป๊อปหน่อยนะตัวนี้ก็เรียกว่าเป็น choice ที่ดีมากๆเลยนะเอาล่ะนี่ก็คือเป็น review นะสำหรับตัวของ Laura Mercier เอ่อ Caviar Stick Eye Color นั่นเองนะตัวนี้เนี่ยได้มาจาก Sephora นั่นเองนะไซส์นี้รู้สึกว่าจะอยู่ที่ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทเรียกว่าเป็นไซส์ขนาดพกพานะสำหรับพกพาไป เอ่อเราเติมตาระหว่างวันได้หรือว่าใครที่แบบว่าแบบอยากลองมาใช้ก็แนะนำว่าเป็นขนาดเล็กก่อนนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครแบบอยากซื้อไซส์ใหญ่ก็ได้เลยนะนะรู้สึกว่าราคาถ้าไซส์ใหญ่นะจะอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบ บาท ถ้าจำไม่ผิดนะอยู่ประมาณนี้ก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับที่เคาน์เตอร์ของ Laura Mercier หรือจะไปซื้อที่ Sephora ได้เช่นเดียวกันนะวันนี้ก็เรียกว่าได้ลุคแบบ ตาแบบเราดูแบบ มีมิติขึ้นละ เอาล่ะ ครั้งหน้านะจะมีอะไรมา review ให้ดูอีกก็อย่าลืมละกันนะครับสำหรับ Nomy's Review วันนี้ก็เรียกว่าเป็น review พอหอมปากหอมคอนะ ใครที่เข้ามาดูก็กด ฝากกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะ หรือว่ามีอะไรที่อยากให้โนมี่นำมา review เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ ครั้งหน้าจะมีอะไรมา review ให้ดูอีกก็อย่าลืมติดตามกันแล้วกันนะครับสำหรับ Nomy's Review วันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาดูนะครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบายหมว